สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมมื้อนี้ผมมีข่าวสารครับมาแจ้ง บริษัทโอคายาม่าประเทศไทยจำกัดนะครับรับพนักงานครับผม ตอนนี้มีพนักงานมารอสมัครงานครับ เต็มเลยครับผม ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับประมาณ30คนได้ นี่ครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงครับผมนี่ นี่แหละครับผู้ใดอยู่ละแวกใกล้เคียงครับ ก็ มาสมัครได้ครับผมพิกัดอยู่ที่นิคมแหลมฉบังครับ zone 2นะครับ เนี่ย ตอนนี้กำลัง คนที่สิมาสมัครงานเนี่ยครับก็ไหลลั่งไหลมาหลายครับเริ่มมาเรื่อยๆแต่ว่าคนที่เขาเลิกงานก่อนเวลาก็มีครับเนี่ย คือรถตอนนี้ก็ จราจรติดขัดครับมันเพราะว่าเขามาแต่เช้าครับ มันยังบ่ถึง8 โมงเลยเขาเผามากันแล้ว ก็คือตอนนี้งานมันหาสมัครยากครับผม โรงงานตรงไหนเปิดเขาก็สิฟ้าวมาสมัครแบบนี้แหละครับญาติพี่น้องคนใดเป็นเด็กเส้นมีเด็กฝากเนี่ยก็ดีไปครับ ให้คนฝากให้ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่มีเส้นมีสายนี่ก็ ยากๆแหน่จักหน่อยครับ ส่วนสิ ไอ้ สมัครส่วนสิเขาสิเอิ้นเนาะ ใช้ประสบการณ์เจ้าของนำแหน่ ซุมจบใหม่นี่โอ้ ยากครับยากนี่ครับบริษัทโอคายาม่าเนาะ มี สวัสดิการดีครับมีโบนัสประจำปีมีรถรับส่งมีเบี้ยขยัน โอ้มีหลายอย่างครับค่าตำแหน่งค่าขึ้นเครื่องหลายอย่างค่าเข้า ได้หลายครับนี่ครับ มี ไปเที่ยวประจำปี แล้วก็กีฬาสีครับแจกเสื้อประจำปียามหน้าหนาวครับนี่บริษัทนี้ถือว่า สวัสดิการดีครับผม ผู้ใดอยู่ละแวกใกล้เคียงครับเด้ออันนี้คือแจ้งข่าวสารเด้อก็ให้มาลองสมัครเบิ่งครับเพื่อสิมีโอกาสเนาะ ครับ อยู่ นี่เด้อครับเป็นกำลังใจให้เด้อผู้สมัคร ทุกคนครับผู้สมัครงานทุกคนก็ขอให้ได้ อยากให้เพิ่นรับกันแทบทุกคนนั่นล่ะครับนี่ เพราะว่าแต่ละคนก็ ตกงานมา โอ้ อย่าว่า หลายเดือนนะครับเป็นปีก็มีนะครับ นี่ครับ รอโอกาสที่ให้โรงงานแต่ละโรงงานรับสมัครเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจ มันก็บ่ดีนะครับตั้งแต่โควิดมาโรงงานเขาก็บางโรงงานเขาก็เอาคนออกครับเพราะว่าค่าเขาประหยัดค่าใช้จ่ายครับสินค้ามันส่งออก ติดขัดเนาะ มันมีผลกระทบหลายอย่างครับพอแต่มีโรงงานไหนสมัครก็สิรุมกันไปจั่งซี้ครับพี่น้อง มันก็สิรุมกันมาสมัครจั่งซี้อันนี้แค่นิดหน่อยนะครับนี่อันนี้แค่แบบ หน่อยๆผมว่าน่าสิ มาหลายกว่านี้อยู่หรอกช่วงที่ว่าเขาเลิกงานน่ะบางโรงงานมันบ่มีโอแหมครับเขาก็ต้องไปหาสมัครโรงอื่นจั่งซี้ เพื่อสิให้ ไอ้อะไรล่ะ รายได้ต่อเดือนน่ะมันเพิ่มขึ้นครับโรงโอคายาม่านี่ครับนี่ โรงนี่ คือมันมีโอตลอดเดะครับ โอวันหยุดก็มี นี่ครับ โอวันหยุดนี่คูณ2เด้งนะครับพี่น้อง สมมุติว่าเราเฮ็ดได้มื้อละ350ก็ได้ เป็นมื้อละ700นะครับแล้วก็บวกค่าโอ ล่วงเวลาอีกอะ มื้อหนึ่งก็ โอ๊ยมอพันกว่าพู้นมั้งครับพี่น้องครับนี่ เพราะว่ามันมีค่าบ้านค่าโอ๊ยมันเพราะว่ามันมีค่าข้าวค่าน้ำ ค่าขึ้นเครื่องค่าจิปาถะนะครับเพราะว่าสวัสดิการเขาดีแหมพี่น้องนี่ บริษัทนี่ โอคายาม่าครับมีรถรับส่ง ให้อย่างดีเลยพี่น้อง นี่ครับผมนั่งถ่ายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ครับ หลายหลายครับนี่ รอยื่นสมัครงานครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับผมนี่ ผมว่าสิไปสอบถามเพิ่นก็ บ่กล้าครับผม บ่กล้าเข้าไปสอบถามเนาะ ว่าจั่งใด นี่ครับ มาเด้อครับเด้อผู้ใด เห็นอยู่ตอนนี้เดี๋ยว ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ สำหรับคนที่ตกงาน ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ โรงนี่ผมไปสอบถามยามมาว่าเพิ่น รับพนักงานเรื่อยๆว่าซั่นครับ แต่ว่าบ่ได้แบบว่าเปิด ขึ้นป้ายบ่ได้แบบว่าขึ้นป้ายติดว่ารับคนหลายนะครับ แต่ว่าเขาก็สิรับเรื่อยๆครับ ให้ทุกคนนะครับหรือ คนไหนที่อยากจะมาเฮ็ดงานนะครับก็ให้มาเบิ่งครับมาสอบถามเบิ่งอยู่ป้อมยามได้ครับผม นี่ครับสอบถามรปภ.ยามอยู่หน้าป้อมยามนี่แหละครับ เดี๋ยวคือจั่งใดเพิ่นก็สิบอกว่าจั่งซั้นก็สิให้เขียนใบสมัครถิ้มไว้ครับผม นี่ครับ บริษัท โอคายาม่า ประเทศไทยจำกัดครับผลิตท่อทองแดงครับ ส่งให้ฟูจิสึหรือว่า ผลิตแอร์ครับท่อทองแดงให้แอร์ครับ นี่ครับ งานก็สบายๆครับงานบ่ได้หนัก ยืนคุมเครื่องง่ายๆสบายๆครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ก็อยากแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องครับน้องๆคนไหนอยากมาสมัครงานครับ นี่ครับมาได้ครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ